โอชัยยะชาชิชา ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ ลองเว้าดูง่ายเจ่น
ลองเว้าดูง่ายเจ่น วันนี้ขอเสนอตอน หย่ำแยะ ถือตามมาเด้อ
เออเดี๋ยวจะไป
โอ๊ยทำอะไรหย่ำแยะแถะให้มันไวๆเข้าเรื่อง
จ้า
หย่ำแยะ มีความหมายในภาษากลางว่า ร่ำไร เชื่องช้า
ขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนานุกรมภาษาโคราชของดอกเตอร์เมธ เมธการุณจิตมากๆค่ะ ศัพท์โคราชประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเดากันได้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร ใครเดาถูกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ตอนหน้าจะนำเสนอศัพท์โคราชคำไหน ติดตามรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีจ้า
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอ้เรื่อง